ก็จะมาทำยาให้คุณแม่นะคะ เพื่อเพิ่มเกล็ดเลือดด้วยการนำใบมะละกอค่ะ ใบมะละกอสดนะคะ จำนวน ห้าสิบ กรัมค่ะ ล้างให้สะอาดแล้วก็ หั่นนะคะ หั่นเป็นชิ้นๆ แล้วก็เตรียมที่จะ ปั่นค่ะ พอปั่นเสร็จแล้วเราก็จะเอาน้ำ
ใช่แล้ว
เอาเฉพาะแค่น้ำนะคะ
เอาแค่น้ำเหรอ
ไม่ต้องเติมน้ำใดๆเนาะ อันนี้คือเราหั่นใช่
แล้วเหรอ
หั่นมาได้ครบแล้ว นะคะ เดี๋ยวเราจะ ปั่น ปั่นเสร็จเราก็จะเอาแค่ แค่น้ำมัน ไม่ต้องเติมน้ำเพิ่มนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราเริ่มกันเลย ขั้นตอนนี้อาจจะเสียงดังหน่อยนะคะ มันจะเสียงดังหน่อยเนาะ เพราะว่า ต้องค่อยๆนะคะ ฮะ
เมียปั่นเลย
อ่าหลังจากนั้นนะคะ เราก็จะนำมากรองนะคะ ด้วยผ้าขาวนะคะ เราจะเอาแค่น้ำมันเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะกรอง ยามันอยู่ตรงนี้นะคะ นะคะ โอเค อ่ะพี่จาง ดึงผ้าขึ้น เอาแค่น้ำให้มันอยู่ในแก้ว เออ คั้นเอาแค่น้ำ ค่อยๆนะ เนี่ยค่ะ ยาของเรานะคะ ห้าสิบกรัม เราก็จะได้แค่ประมาณนี้ เดี๋ยวเราเอาไปเทใส่แก้วเสร็จแล้วก็ เอาไปให้คุณแม่ดื่มนะคะ เพื่อที่จะ เพิ่มเกล็ดเลือดค่ะ